สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านสวนก็พามาชมเอ่อบรอกโคลีของเรานะคะ หลังจากที่เราตัดดอกเขาไปทานนะคะ ตอนนี้เขาเริ่มแตกกิ่งแขนงแล้วค่ะ เอ่อดอกตรงนี้เรายังไม่ได้ตัดนะคะ แต่ว่าเขามีกิ่งแขนงเล็กๆแล้วค่ะ แล้วก็กำลังมีดอกเล็กๆนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นกิ่งที่เราตัดไปทานเนาะนี่ นี่ค่ะดอกเขานะคะ กิ่งแขนงของเขาก็แตกออกมาแล้วค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็ทำเป็นเอ่อโรงเพาะชำของเรานะคะ เพาะกล้าของเรานะคะทุกคน ดัดแปลงจากอ่าราวตากผ้านะคะ ราวตากผ้าตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วเนาะ เราก็เลยเอามาทำเป็นนี่ค่ะ ที่เก็บกล้าผักของเราเนาะ หนึ่งหนีฝน สองหนีเอ่อหอยทากด้วยนะคะทุกคนเป็นโรงเพาะกล้าของเราไปเลยค่ะ ก็ใช้ง่ายๆนะคะ ก็เป็นผ้ายาง อ่า พลาสติกของเราเนี่ยที่เรามีในบ้านเนาะ เราก็เอามาทำหลังคาให้เขาค่ะ เนี่ย เป็นที่เพาะกล้าของเราค่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นบอนสีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการแยกเขาด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าเขามีเอ่อ เนี่ยค่ะ หน่อ หน่อเล็กๆขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะเนี่ย เอ่อ สายพันธุ์นี้บ้านสวน อืม นึกชื่อเขาไม่ออกนะคะ ก็จะมีอีเหนาเนาะ มีไม้ป่าก้านดำนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ป่าก้านดำค่ะทุกคน ส่วนอันนี้อ่ะเป็น อ่า อะไรอะ ไทยนิยมค่ะ ตัวนี้เป็นไทยนิยมเนาะ จะคล้ายๆกันเลยนะคะ บอนพวกตระกูลบอนเนาะเนี่ยค่ะ คล้ายๆกันเลยส่วนตรงนี้นะคะ ก็เป็นกระชายนะคะ ที่เราตัดใบออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีใบขึ้นมาอีกแล้วนะคะตรงนี้ก็จะเป็น อ่า กระถางใบใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็เป็นปลูกไม้ที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะ ตรงนี้ก็จะมีต้นมะนาวนะคะ แล้วก็มีมะละกอค่ะทุกคน มะละกอแล้วก็อะโวคาโดของเรานะคะ อันนี้เป็นมะเดื่อฝรั่ง เนี่ยค่ะ เริ่มโตแล้วค่ะ แล้วก็แตกยอดขึ้นสูงแล้วนะคะ เอ่อ ตอนแรกๆที่เราซื้อมาก็ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าต้นเล็กนิดเดียวค่ะ เอ่อ เขา เขามาแค่ข้อตรงมีใบอยู่ประมาณสองใบสามใบนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีใบเยอะค่ะ มะนาวนี่น่าจะแก่แล้วมั้ง อู้แก่แล้วค่ะทุกคน อ่า หล่นลงมาแล้วค่ะ ได้มะนาวหนึ่งลูกค่ะทุกคน เหลืองแล้วด้วย ต้นหอมค่ะ ตรงนี้เป็นขิงนะคะ นี่เป็นขิง ตรงนี้เป็นขิง อันนี้เป็นมะยมแดง มะยมแดงนะคะ แล้วผักบุ้งค่ะ วันนี้พามาทัวร์แค่นี้ค่ะ